สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ การทำนายดวงนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยกว้างค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ การดูดวงนะคะ ไม่ใช่ให้คุณต้องงมงายนะ แต่ว่าเป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทาง เป็นเข็มทิศให้กับคุณนะคะ ในการแก้ไขดวงชะตานะคะ วันนี้ปอมมี่ก็จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ว่าจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างในของช่วงสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ปอมมี่ด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงวันที่ 1-7 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเจออะไรกันบ้างนะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดมากนะ <laughs> ต้องบอกว่าทำไมต้องทำเสียงขนาดนี้เนาะ คุณค่อนข้างที่จะเครียดวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากเห็นอะไรก็เก็บมาคิด มีอะไรก็เก็บมาคิดทุกสิ่งอย่างจิงกระเบลมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เครียดไมเกรนขึ้นปวดกระบอกเบ้าตาความดันสูงนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอามาคิดหมดเลยนะคะ ใครอะไรที่ทำอะไรให้กับคุณไม่ว่าคุณจะรู้สึกดีไม่ดีเซนซิทีฟไปซะทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เก็บมาเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะคิดไม่ออกนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเองอ่ะมีคนที่อยู่ข้างๆที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีหุ้นส่วนที่ดี มีคนรักที่ดี มีครอบครัวที่ดีนะคะ แต่คุณอ่ะก็ไม่ได้เลือกที่จะปรึกษาใครเลยนะคะ คุณเลือกที่จะเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง เก็บทุกอย่างไว้คิด เก็บทุกอย่างไว้ว่าฉันต้องแก้ไขด้วยตัวเอง ฉันต้องทำได้ ฉันต้องนั่น ฉันต้องนี่ จนทุกอย่างมันเป็นภาวะความเครียดที่คุณกดดันตัวคุณเองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณรู้จักปล่อยวาง รู้จักเปิดใจ รู้จักที่จะพูดคุยกับคนอื่นบ้างนะคะ หรือว่ารับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างเนี่ย ก็จะทำให้คุณน่ะลดในเรื่องของความเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะลงไปได้นะคะ จริงๆคุณเองเนี่ยก็มีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายภาระการงานต่างๆนานาเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความคิดมากของเรานะคะ ทั้งๆที่อย่างที่ปอมบอกไปค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณก็สามารถที่จะปรึกษาคนข้างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อน คนรักนะคะ ก็เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะ พร้อมที่จะหยิบยื่นให้นะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะกล้าเปิดปากนะคะ ไม่กล้าเปิดเผย ไม่กล้าพูดกับใครนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะว่าว่าคุณใช้เงินเยอะ ใช้เงินเปลือง ใช้เงินมากอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะคุยได้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะ ต้องบอกว่าจริงๆการงานของคุณช่วงนี้เนี่ยก็แอบมีความกดดันนิดนึงนะ อาจจะโดนจับจ้องนะคะ โดนจับผิดนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานเช่นกัน เขาเรียกว่าเหมือนช่วงนี้หัวหน้างานจะดูผลงานคุณเป็นพิเศษอะจะดูงานคุณเป็นพิเศษนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะให้คุณขยับขยายในเรื่องของสายงานนะคะ อาจจะให้งานเพิ่มนะคะ หรือว่าให้คุณออกไปพบลูกค้าบ้างนะคะ หรือว่าให้คุณดิวงานเพิ่มนะคะ กับซัพพลายเออร์ กับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ๆนะคะ จะต้องมีในเรื่องของงานที่จะต้องมีเพิ่มเข้ามาแน่นอนนะคะ เขาก็กำลังจ้องมองนะคะ เพ่งเล็งนะคะ ในเรื่องของผลงานของคุณนะ มันก็เลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกกดดันนะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณแค่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นนะคะ กับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเก่งนะ ข้อเสียของคุณอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของการทำงานก็คือคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยทนแรงกดดันอะไรนะคะ เขาเรียกว่ามีความเป็นเด็กอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มีความคิดมากคิดเยอะเหมือนเด็กน้อยนะคะ เอาแต่ใจบ้าง ขี้น้อยใจบ้างนะคะ อยากให้คนเอาใจนั้นนี้นู้นตลอดเวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักทนแรงกดดัน มีความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มองปัญหาต่างๆให้มันดูแบบปัญหาเล็กๆก็คือมองข้ามไปบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะทำได้แล้วก็ดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าดีลงานกับทุกคนได้หมดเลยนะ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนเก่งนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าข้อเสียของคุณก็คือคุณน่ะไม่ค่อยที่จะ เปิดใจรับฟังใครนะคะ แล้วก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ ไม่ค่อยทนแรงกดดันกับสภาวะแวดล้อมนะคะ แล้วข้อเสียของคุณอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินก็คือคุณเป็นคนที่เครียดแล้วช้อปปิ้งกระจายเลยนะคะ เอฟกระจายเงินกระจุยนะคะ เขาเรียกว่ารับซ้ายจ่ายขวารายได้ดีรายจ่ายก็ดีเช่นกันค่ะ สมมติได้มา 1,000 เนี่ยคุณซื้อของไปเลย 500 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินดีๆ แต่จริงๆแล้วเงินของคุณดีนะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือเกื้อหนุน เป็นคนที่ใครใครก็เอ็นดูช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน แต่ในขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่เครียดแล้วก็ใช้เงินเก่งมากนะ ก็อาจจะต้องปรับตัวเองนิดนึงในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ย คุณก็เป็นคนคิดเยอะนะคะ คิดเยอะมาก คิดเยอะทุกอย่างเลยในช่วงของสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวางบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณยังเครียดคิดเยอะอยู่เนี่ย มันจะส่งผลเสียกับดวงตาของคุณ กระบอกเบ้าตานะคะ ทำให้คุณสายตาสั้นเพิ่มขึ้น ปวดไมเกรนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเครียดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้คุณปล่อยวางบ้างนะจ๊ะ ส่วนความรักค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆความรักดีนะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีความโหยหาคิดถึงกันบ้างนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าเวลาไม่ค่อยตรงกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องหาเวลาให้กันบ้างนะคะ เติมความหวานให้กันบ้างนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ในทริปใกล้ๆ เป็นการสานความสัมพันธ์เรื่องของความรักนะคะ แล้วก็คอยถามไถ่แฟนนิดนึงว่าช่วงนี้เครียดคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรให้ฉันช่วยไหมนะคะหมั่นเติมความหวานเติมความเข้าใจให้กันและกันนะคะความรักของคุณก็จะดีมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณก็ต้องรู้จักเอาใจเขาบ้างนะคะอย่ามัวแต่จะให้เขาเอาใจเราฝ่ายเดียวนะจริงๆคุณเป็นคนชอบคนเอาใจนะคะ นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องเอาใจผู้อื่นบ้างนะเอาใจแฟนเยอะๆนิดนึงช่วงนี้ก็จะ สายเปย์เหมือนกันนะคะแฟนก็พร้อมที่จะเปย์คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รู้จักออดอ้อนเอาอกเอาใจบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่าไปงี่เง่าเยอะนะในเรื่องของเวลานะคะบางทีแฟนเราอาจจะงานเยอะหรือตัวเรางานเยอะเนี่ยก็อาจจะมีกัน มีปัญหากันได้บ้างในเรื่องของเวลาความคิดถึงความห่างไกลความโหยหาเข้ามานะคะส่วนคนที่โสดอยู่นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะคนโสดนะเนื้อหอมนะคะมีโอกาสที่จะเจอรักที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่คุณแบบรู้สึกว่าโอ๊ยชอบจังเลยฉันรู้สึกฉันรอคนคนนี้มานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ดูใจนะคะมีคนที่คุณแบบสเปคคุณเลยเนี่ยเข้ามาเจอคุณนะคะมีโอกาสได้เจอรักแท้ที่รอคอยนั่นเองแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะก็อย่ามุ้งมิ้งมากเกินนะคะก็มีเหตุผลบ้างอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะคะอาจจะมีเด็กเข้ามาจีบคุณด้วยนะอาจจะมีคนที่อายุน้อยมากกว่าคุณนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็มีความเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าทำตัวเป็นเด็กก็ได้นะคะก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะเข้ามาหาคุณนะก็เรียกได้ว่ามาเติมเต็มละกันนะคะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะเปิดใจนะคะในเรื่องของการที่จะมีคนรักเข้ามานะคะก็เนื้อหอมนะคะแล้วก็บอกเลยว่ามันจะดูดีดีดามากๆเลยนะคะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่าเขาจะมาเติมเต็มในส่วนของความรักเราได้ดีมากๆเลยนะส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินนะคะระวังอุบัติเหตุที่ตกจากที่สูงได้นะคะตกกระดงตกกระไดข้อเท้าพลิกนะคะระวังเรื่องของความเครียดไมเกรนกระบอกเบ้าตาสายตาสั้นนะคะช่วงนี้ก็ระวังมากๆในส่วนของตรงนี้นะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญกับผู้พิการตาบอดก็ได้นะคะแล้วก็ทำบุญกับพวกแบบโรงพยาบาลเนี่ยดีมากๆเลยนะคะก็จะเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทำบุญกับเด็กได้ทำบุญกับผู้พิการตาบอดได้นะคะก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณอย่างที่ปอมบอกไปค่ะว่าคุณเองก็จะ เขาเรียกว่าไปเสริมคุณในเรื่องของดวงตานะคะส่วนเรื่องของทำบุญกับเด็กก็จะไปเสริมคุณในเรื่องของบริวารนะคะแล้วก็จะไปเสริมคุณในเรื่องของการเงินด้วยนะคะคุณก็จะเป็นคนที่มีแบบผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะมีความน่ารักอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดเสริมดวงให้กับตัวคุณนะคะสิ่งที่คุณต้องระวังในเรื่องของคุณมากๆเลยนั่นคือความเครียดนะคะพยายามปล่อยวางบ้างสวดมนต์บ้างนะคะก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ การทำนายดวงค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยกว้างอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้การทำนายดวงเป็นเข็มทิศนำทางให้กับคุณ ในการที่คุณจะต้องใช้ชีวิตในช่วงนี้ว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษนะคะ หวังว่าคุณจะชื่นชอบคลิปวิดีโอของปอมมี่นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ค่ะ ว่าปอมมี่จะมาบอกหรือทำนายดวงในเรื่องของอะไรให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปอมมี่ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอของปอมจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะนำไปปรับใช้ให้มีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ รับรองว่าคุณจะโชคดีเฮงปังมากๆเลย ขอให้เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ดีของคุณค่ะ ละเว้นความเครียดปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าไปเครียดมันซะทุกเรื่องนะคะ สู้ๆค่ะ ติดตามได้ในวิดีโอหน้าค่ะ